อะไร step ถูกไหมวันนี้ step ถูกไหม
วันนี้เป๊ะวันนี้เป๊ะเลย
ให้คนใส่รองเท้าให้ใส่เสร็จก็เสร็จ
สบายสบาย
แก๊งสามช่าเป็นคนอยู่เฉยๆสบายๆเดี๋ยวให้ดาราเนี่ยใส่รองเท้าให้ ใส่ถุงเท้ารองเท้าเสร็จผูกเชือกเสร็จปุ๊บเสร็จเลย ง่ายมากแต่ว่าจะเดินไปใส่เนี่ยมันก็เดินไปได้ไม่ง่ายๆมันจะมีอุปสรรคนี่
อ๋อมีอุปสรรคในการเดิน
ห่วงมาผูกไงเขาเรียกว่าห่วงที่จะต้องระมัดระวังหน้าหลังเกิดขึ้น มัดเอวมัดขา
ไปไม่ได้ง่ายๆ
มัดเอวมัดขาสามท่านแล้วแต่ท่านเลยนะครับ จับเอาเลยนะครับหนึ่งสองสามลุยเลยเอาปั๊บปั๊บปั๊บ ต้องคนเดียวครับคนเดียวคนเดียวคนเดียว
แจ๊ด
เอาไงแจ๊ด ถามว่าผมเนี่ยเดินมาตรงนี้เนี่ยผมรังเกียจน้ามั้งผมไม่ชอบน้าหรือเปล่า
นั่นแจ๊ดพูดไปเลย
ไม่ใช่ไง
ถือว่าเลือกแล้วล่ะสามท่านเรียบร้อยพร้อมเวลาน้อยที่สุดนะเมื่อใส่เสร็จนะครับจะเป็นผู้ชนะนะครับพร้อมนะครับพร้อมไปนะครับหยิบนะครับหยิบรองเท้านะครับหยิบนะครับถุงเท้าก่อนถุงเท้าถุงเท้าแล้วยืดขายืดขา ยืดขาเอาขามาขาขา ยืดออกไปยืดออกไป จับไว้จับไว้ดึงไว้ดึงไว้ล็อกเลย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 ดึงไว้ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้สองมือเลยสองมือดึงไว้ดึงไว้จับไว้จับไว้ จับไว้ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลยล็อกจับขาแล้วจับขาดึงขาไว้ดึงขาไว้ จับไว้จับไว้จับไว้ขอไว้ขอไว้ ได้แล้ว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 จับไว้จับไว้จับไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ ขาเอาขามาขาลงมาจับมือไว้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  ไปได้ไปได้ จับไว้จับไว้จับไว้ จับไว้จับไว้จับขาจับขาไว้จับขาไว้เอาละจับขาไว้จับขาไว้ไป ยัดเลยยัดเลยยัดเลย ยัดเลยยัดเลย ยัดเลยยัดเลย ยัดเลยยัดเลยเอาละเอาละเอาละโอเคโอเคโอเคเอาละไป
โอ้โห
ถูกแล้วที่สลับผมมา ทำไมคนอื่นเหนื่อยไปแล้วเนี่ย
ลุกขึ้นมาพูดอย่าลุกขึ้นมาพูดเลย
ผมไม่ไหวลงออก
เขาก็จะใส่ ทางนู้นก็จะใส่ทางนี้จะหนีทำไมอ่ะคุณจะหนีไปไหนอ่ะ
โอ้ย แน่นๆเนอะ
ก็จะเหยียดขาไปแล้วก็เสร็จแล้วพอจะใส่คุณก็ถอยพับถอยพับอีกแล้วมีอะไรพูดมาเลยคุณหม่ำมีอะไรพูดมาเลย คุณพูดออกมาเลย
สองคำ ขอพูดสองคำ
ว่า
ขอน้ำ
ขอคำหนึ่ง
อะไร
สามแก้ว
วิ่งเปรี้ยว
วิ่งโอ้ทำไมง่าย
เปรี้ยวเปรี้ยวนี่ต้องไม่มีรอเรือเปรี้ยววิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยว
นี่หนูไม่วิ่งก็เปรี้ยว
อะไร
อันนั้นออกเหม็นเปรี้ยวแล้ว
อะไรเปรี้ยว
ตัวทันยุคเขาแต่งตัวเปรี้ยว
แต่การวิ่งนั้นให้วิ่งด้วย
ด้วย
หัวเข่าครับ นายเลือกดีๆเลือกคนดีๆครับหนึ่งสองสามไปนะครับเอาเลย
ไม่
เอ๊ะคุณแจ๊คสนุกสนานเรื่องอะไรล่ะฮะ
ไปเลือกทำไม
ผู้หญิงด้วยกันไง
โอ้เอ้ยแทนที่อยู่ผู้ชาย ผู้ชายเนี่ย พาเราไปได้ทุกที่ไม่ต้องกลัวหรอก
เอาเหรอเอาละ
ขอบคุณน้องแจ๊คที่เลือกพี่ จริงเหรอ
พี่เปรียบเสมือนอาจารย์
เฮ้ยไอ้น้องเหมือนโถเฮ้ย
พี่เปรียบเสมือนทุกอย่างพี่คนเดียวที่อยู่ในใจผม
ตกลงพี่
ตอนนี้พี่ว่างหรือเปล่า
พี่ว่างเสมอน้อง
ไปตามน้ำมันมาอยู่ผมที ขาแกใหญ่ไงก็วิ่งเก่ง
พี่มา
ใช่
เลือกได้คน
บรรยายทำไมวะเนี่ย
คนละหนึ่งครับคนละหนึ่งทีมต่อไป
โอ้โห
อย่าไปยอมแพ้เขา ทีมเขาเนี่ยมีแค่สองเข่า
ใช่
พอหน้าเข่านี้เมื่อยเอาเข่าสำรองมาวิ่ง เลยนะสองสาม
เข่า เอาละครับครั้งที่หนึ่งพร้อมไปลุยแล้วครับ
แข่งเกมเนี่ยแจ็คจะชนะหรือว่าจะฆ่าเขา
กระหน่ำตีไม่ยั้งเลย
ต่อได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
พี่ขอต่อได้ไหมล่ะ
ระหว่างต่อระยะกับต่อขาเนี่ยไหนง่ายกว่ากัน
โอ้โห
ครึ่งสนามพอครึ่งสนามพอครึ่งสนามพอ
ต่อครึ่งสนาม
ครึ่งสนามเนี่ย
นี่ได้
โอเคครั้งสุดท้ายครั้งที่สามพร้อมไปลุยแล้วครับ ส่งไม้
โอ้โห
และจังหวะพุ่งแลกชีวิต
แลกชีวิต
ถ้าแลกชีวิตตรงนั้นไม่ถูกนะเสร็จเลย
โอ้โห
เขาเป็นอะไรครับ
เป็นไรฮะ
ลูกนี้เป็นตัวแถมดีกว่า
ตอนนี้นะคะทีมคุณแจ๊ดมี2 คะแนน
ถือว่าได้เป็น2ครับ